สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ เป็นการเรียนออนไลน์ของสัปดาห์ที่ 9 แล้วนะคะ วันนี้คุณครูฝนจะมาสอนในเรื่อง คำเป็นคำตายนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ เรามาดูความหมายของคำเป็นคำตายก่อนนะคะ คำเป็นคำตายคือการจำแนกคำตามลักษณะที่ใช้ระยะเวลาออกเสียงต่างกัน ซึ่งลักษณะดังกล่าวจะทำให้คำที่มีเสียงพยัญชนะต้นเป็นรูปเดียวกัน มีเสียงวรรณยุกต์ต่างกัน ตัวอย่างเช่น คา เป็นอักษรต่ำ คำเป็นพื้นเสียง เป็นเสียงสามัญ ส่วนคะ เป็นอักษรต่ำ คำตาย เสียงสั้น พื้นเสียง เป็นเสียงตรี เรามารู้จักคำเป็นกันก่อนนะคะ มีหลักสังเกตดังต่อไปนี้ 1. คำที่พยัญชนะประสม กับสระเสียงยาว ในแม่กอกา เช่น มา ดู ปู เวลา ปี คำเป็นจะเป็น เสียงยาว สระเสียงยาวนะคะ ในแม่กอกา ต่อไปค่ะ 2. คำที่พยัญชนะผสมด้วยสระอำ ไอ ไอ เอา เช่น จำ น้ำ ใช่ เผ่า เสา ไป นะคะ คำเป็นจะผสมด้วยสระทั้งหมดนี้นะคะ 3. คำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่ กง กล กลม เกย โก เช่น จริง กิน กำ ฉุย นะคะ วิธีจำคำเป็นนะคะเด็กๆ อันนี้คือวิธีจำนะคะ ท่องคำว่า นมยวงนะคะ คือมีตัวสะกดในแม่มาตราแม่กล กลม เกย โก แล้วก็แม่กงนะคะ นี่คือการท่องจำง่ายๆ ก็คือจำง่ายๆเราไม่ได้ต้องจำกล กลม เกย กงนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆไปจำเป็นคำนี้แทนนะคะ มีคำว่านมยวงนะคะ เราก็จะจำได้ว่ามีแม่อะไรบ้างนะคะ และ คำเป็นนะคะ จะผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ จำด้วยนะคะเด็กๆ ฮับสระนะคะสระเสียงยาวนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำเป็นกันนะคะ แม่กอกามีคำว่ายาจ๋ามีดูโบโหล แก้เปนะคะประมาณนี้แม่กง บ่างสิงฟุ้งโลงแห้งนะคะเก้ง แม่กลฝันสาร การการกันนะคะ แม่กลมนะคะก็จะมีเสียงตัวสะกดเป็นแม่กลมนะคะ กำ เกมโสมเทิมเริ่ม ดื่ม สำลิดนะคะนี่มาจากสำลิดสามตัวนี้มาจากสำลิดนะ สามริม แม่เกยก็จะเป็นไก ให้ใสมีเสียงตัวสะกดคือแม่เกยนะคะตัวที่ให้ตรงเนี้ยค่ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่าเราทำไมไกมันถึง มันออกเสียงเป็นตัวแม่เกยนะคะกอไอยอไกเห็นไหมคะถูกไหมแต่เวลาเราเขียนจริงๆแล้ว มันเขียนแบบตัวตัวนี้นะ ต่อไปแม่โกนะคะ เต่าเป็นเสียงตัวสะกดแม่โกนะ เช่นแล้วก็มีคำว่าแมวเหมียวเคี้ยวข้าวแล้วเอวฉิวอย่างนี้นะคะเด็กๆตรงนี้ก็คือตัวอย่างคำเป็นนะคะ ต่อไปเป็นคำตายนะคะ มีหลักสังเกตดังต่อไปนี้ค่ะ 1. คำที่พยัญชนะผสมสระเสียงสั้นเช่นธุระ กะทิเกะกะนะคะ เมื่อกี้นะคะคำตายจะเป็น สระเสียงสั้นแต่คำเป็นเมื่อกี้ก็จะเป็นสระเสียงยาวนะคะต่อไป 2. คำที่มีตัวสะกดในแม่กกกบกดเช่นบทบาทลาบเมฆเลขแล้วก็ทูบนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะ 3. พยัญชนะตัวเดียวเช่นนะบอหรือบ่อที่แปลว่า ไม่นะคะหรือทะก็ลึนะคะตัวนี้นะคะก็เป็น พยัญชนะตัวเดียวที่เป็นคำตายเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นวิธีจำคำเป็นไปแล้วเรามาดูวิธีจำคำตายนะคะ เมื่อกี้คำเป็นให้ท่องว่านมยวงใช่ไหมเอ่ยต่อไปถ้าเป็น คำตายให้นักเรียนท่องว่ากบฏ มีตัวสะกดในมาตราแม่กกกบแล้วก็กดนะคะผสมด้วยสระเสียงสั้น เราก็จำง่ายๆกบฏ สั้นตายนะคะนมยวงยาว เป็นคำเป็นนะคะให้ท่องแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อการจำที่ง่ายขึ้นนะคะไม่ยุ่งยาก เรามาดูตัวอย่างคำตายกันเลยค่ะ แม่กอกาเมื่อกี้นะคะ เช่นนะคะ จะ จะ มิเลอะเทอะ เตะ เปะ จุ โตะนะคะ แม่โกะ รัก วัก นาค เมฆ แยก ลึ สุข โพดนะคะ โพด แล้วก็แม่กดนะคะ เทิด เดช บัน บันตัวนี้มาจากบัณฑิต ดิตก็ใช่เหมือนกันนะคะ เลิศ กิเลส เหตุนะคะ แบบนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ต่อไปแม่กบ นิพพาน ลบ เสพ โลภ สาบ ยิบซี ยิบนะคะ ยิบ ยิบตัวนี้มาจากยิปซีนะ กราบ ยับ ต่อไปนะคะ คุณครูฝนจะให้นักเรียนชั้นม.3 นะคะทำแบบฝึกหัดดังต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนจงแยกคำเป็นคำตายจากประโยคต่อไปนี้ทำใส่กระดาษรายงานนะคะ ไปดูคุณครูฝนจะมีประโยคมาให้อยู่2ประโยค ประโยคที่1จงหยุดทิ้งขยะบริเวณสวนสาธารณะ เพื่อป้องกันการเกิดภาวะโลกร้อน และช่วยให้ธรรมชาติไม่ถูกทำลาย 2. นักเรียนต้องรู้จักประหยัดอดออม มีความพอเพียง รู้จักใช้ รู้จักซื้อ ในสิ่งที่จำเป็น เพื่อเป็นการฝึกระเบียบวินัยในตนเอง คุณครูจะทำยกตัวอย่างนะคะ ข้อที่1จง ก็คือเราจะแยกไปทีละตัวว่าคำไหนบ้างที่เป็นคำเป็นคำตายนะคะ จงก็คือเป็นคำเป็นนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในช่องคำเป็น หยุดเป็นคำตาย เราไปใส่ในช่องคำตายนะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆนะคะ ก็ขอให้นักเรียนลองไปลองทบทวนอีกทีนึง แล้วก็ฝึกทำกันด้วยนะคะ ก็จบแล้วนะคะเด็กๆสำหรับคำเป็นและคำตายนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดและทบทวน ฝึกอ่านฝึกเขียนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝนก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ